ประเทศที่อยู่ไม่ไกลประเทศไทยเดินทางง่ายใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง และล่าสุดได้อันดับ 3 ของโลกจากการจัดอันดับสุดยอดจุดหมายปลายทางทางด้านอาหาร โดย TripAdvisor ประจำปี 2566
ก็กิน pizza แบบที่พี่ฟานสอน
มาดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม
แค่แดน วาร์ปมาที่ฮานอย ก็คือว่าถึงโรงแรมเมื่อกี้ แล้วก็คุณพี่ก็คือให้ map มา ก็คือได้ความว่ามันจะมีเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นถนนคนเดินที่มีเฉพาะ weekend กับแบบ night market เราก็เลยจะไป น่าจะไปทั้งสองที่เลยภายในวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือหิวมาก เพราะว่าอยู่บนรถไม่ได้กินอะไรเลย เป็นเวลา 5 ชั่วโมงกว่า หิว เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรในฮานอย ไม่หนาวเลย ไม่หนาวแบบเหมือนเดินอยู่ประเทศไทยอ่ะ เหมือนแต่แค่ไม่ร้อนอ่ะ เย็นๆอะไรเงี้ย แล้วเจอกัน แล้วก็
เบื้องยวนของแท้
หน้าที่พัก ก็คือเจอร้านนี้เลย โต๊ะเต็มเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มากินอาหารที่คล้ายๆอาหารยวนบ้านเรา อันนี้คือปอเปี๊ยะหมูกุ้งทอด ข้าวผัดไข่ดาว และอะไรสักอย่างที่เป็นกุ้งหน้าตาเหมือนขนมครก แล้วก็ผัก มันดูกรอบมากทุกคน น่ากิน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  I love Maggi Enjoy eating มากเวอร์
ยังไงนะ
นี่มันคืออะไร
หั่นให้เรานี่ ว่า หอมไปแล้ว
ผมกินให้แม่ดูก่อน
ฮะ ทั้งชิ้นเลยเหรอ
อืม นี่กับแม่
ขอบใจนึกว่าใหญ่อะไรขนาดนั้น เอาผักด้วย นิดนึงครึ่งนึง
จิ้มปะ
จิ้มค่ะ
กินอะไรลูก
มีกุ้งด้วยใช่ไหมมันน่าจะอร่อย อ๋อ อืม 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 อร่อยอ่ะ มันเหมือนแป้งขนมครกแต่ก็
หอมหวานหอม
ว้าวอร่อยมันคือกล้วยทอดแต่ว่ามันหอมเนยอ่ะ
กลิ่นแป้งเหมือนแป้งโดนัทเลย
อะไรไม่รู้ อืม
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อน กินหมูไหม กินทุกร้านเลยอ่ะร้านนี้ก็ซื้อร้านนี้ก็ซื้อร้านหน้าก็จะซื้ออีก ไม่รู้ไหม
ใช่ใช่ มีอะไรวนไปว่าอีดอกมันเปลี่ยน เอ็นจอยอีติ้ง
ถึงแล้ว night market ก็คือสรุปแล้วแผนที่อันเนี้ย ดูไม่เป็น <laughs> ก็เลย Google Map เอา เขาบอกว่านี่คือ night market แต่ว่าเราเห็นทรงแล้วว่ามันน่าจะใช่ ข้าวของดูเยอะ ของกินดูเยอะ อากาศดี ภารกิจใหม่ที่ไม่ใช่ night market แต่เป็นอะไรคะ น้องจะกินชานมไข่มุกอีกครั้ง นี่ก็เลย search มาเจอ that one น่าจะเป็น ร้านชานมไข่มุก คาเฟ่นี้น่ารักมากทุกคน นัว นัวไปหมด
ตรงนี้ใช่ที่เราขับรถผ่านปะ
ใช่
ไหนต่อดี
ระวังของด้วยนะคะทะลุกลับไป ไหม ก็เดินดูบรรยากาศ มันแบบ ข้าวสารนะเธอ หลังจากที่ตามหา เจอแล้วค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส จะไปสั่งชานมไข่มุกกัน ไปค่ะ น้ององค์ จะขาดใจแล้วค่ะ
ไอ้
เอ๊ะ
น้ำแข็งมันเอ๊ะ
เอ๊ะ เริ่มเลย เมื่อวานอร่อยกว่า ไม่ใช่หรอก มันไม่มีน้ำแข็ง ออกจากร้านชานมไข่มุกตรงนั้น ยังไม่ทันไปไหนเลย เจอร้านบะหมี่อะไรสักอย่าง หน้าตาดูน่ากินมาก ทางเราก็ทำไม นั่ง เดี๋ยวหนูสั่งให้ก็ได้ค่ะ ไม่วายออกจากร้านนั้น เดินมาร้านนี้ เพื่อสั่ง อีก
มันเหมือนอะไรนะอันนี้กัน
หอมมาก หอมบะหมี่เนาะ เราจะแอบดูบะหมี่ โอ้
เหมือนนี่เลย เออแบบบะหมี่ไข่อ่ะ
ใช่
คล้ายๆผัดไทยเลย
กินทุกร้านจนปากซีด <laughs> ไม่มีลิปสติกเหลืออีกแล้ว ขอชิมบะหมี่หน่อย บะหมี่ก็ได้ บะหมี่อร่อยมาก เอ้ย บะหมี่ก็ได้ บะหมี่เผ็ดมาก เคยดูปะ
ใช่สิเติมพริกป่นนิดนึงอร่อยเลย
หอมนะ หอม
พริกไทยอ่ะ
ไม่กินเลย
บะหมี่หอมมาก
นี่เขามีพริกอะไรบ้างขอหน่อย มาเกลือจิ้มฟัน
ขอกินลาวิโอรี่อันหนึ่ง
อย่าบอกนะ เกลือ อย่าเอ้ยไม่อันนั้นพริกไทย
นอกจาก
ฮะ
นอกจาก
เขามีช้อนให้อีกไหมคะเขาให้
มีแต่พริกไทยอ่ะไม่เอาอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะกินอันนี้
เป็นพริกไทยไปดิไม่อยากได้กิน ใส่พริกมีหน่อยหนึ่ง
ภาษา เราเอาไปกินที่ห้องดีกว่าไหม
ฮะตอนคืน
เอาไปกินที่ห้องดีกว่าไหมเอาปะ
ไม่เป็นไรหรอกมันก็แข่งมาในห้องแล้วนะ
เออยังไม่แข็งเลย
แก้วแต่ไหนอีเลิฟ
เกี๊ยวอร่อยมาก
โอ้ยสนุกอ่ะ
อยากกินอ่ะ
เมืองนี้ม่วนจัง อีเลิฟ
ร้านเมื่อกี้ไม่ค่อยถูกจริต ก็เลยมาซ้ำร้านเมื่อวาน ที่เคยกินที่นู่น แล้วนางบอกว่าร้านนี้อร่อย ทุกคนเดินไปทางไหนก็เจอ วันนี้จะปล่อยให้ไปสั่งด้วยตนเอง ไม่รู้ว่า ออกมาจะเป็นเช่นไร ออกมาทำไม
มันถามว่าจะกินเอาชูการ์หรือว่ากินชานม
อันเมื่อวานอ่ะที่มีมออร่อย
อันหอมอันหอมใช่ไหม
แมปอยู่ไหนอะแมปที่ออมปะ
โอเค
แมปทิ้งไปแล้วหรือเปล่า ยังอยู่ อ่ะเข้าไป พี่ออมให้น้องลองสั่งเองเหรอ
เหมือนขนมไม้ เหมือนขนมไม้ แล้วก็มี นมแล้วก็มีข้าวถั่ว ว้าว เราเอา ว้าว
แข็งแข็งเนาะ
เป็นไงบ้าง ไทยใหม่เหรอ เออ อยู่ไทยใหม่เหรอ
ใช่ หวานสะบัด
อะไรอ่ะ ค่ะ
มะพร้าวแข็ง
อร่อย อร่อยเนาะ
เหนียวอะ
ได้เหรอ
หลังจากที่กินกันอย่างบ้าคลั่ง ก็ยังไม่หยุดแค่นั้น ก็ยังคงหิวอย่างต่อเนื่อง อะไรนะก็ไม่รู้ อันนี้เป็นแบบพวกไข่ตุ๋นหมูตุ๋นเหมือนแบบ กินกับข้าวเหนียว และข้าวเหลืองๆไส้กรอกและมาม่า และไก่ และอะไรก็ไม่รู้ยำๆ แล้วก็ขนม ตอนนี้กี่โมงแล้วสายยังเพิ่งซ้ำหน่อย และเราก็กำลังจะไปลองกาแฟไข่ ถึงแล้วนะคะ กาแฟไข่อุส ที่เราใฝ่ฝัน แล้วยังไงนะสิ ร้านมันไปยังไงต่อนะสิ มันจะเป็นร้านเล็กๆที่เข้ามาแล้วก็ดูมีความคลาสสิกหน่อยๆ แล้วฉันออเดอร์ตรงไหน ข้างบน มีคุณพี่คนหนึ่งบอกว่าข้างบนจ้าขึ้นไปเลยเนาะอู้ ขึ้นมาคือหอมกาแฟมาก หอมกาแฟแบบสุดๆ แต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะไปสั่งตรงไหนอ่ะ ทางนี้แหละ คนเยอะมาก คิดว่าน่าจะเป็นแบบ ร้านดัง ก็ไม่ใช่ทางนี้นะคะ หน้าตาตัวอย่างของกาแฟไข่ค่ะ มันดูมีความนัวนัวบอกไม่ถูก
อืม
ดีอะให้มัน
อืม อืมแหละ อืมแหละ
อยากชิมอ่ะ
อ๋อ
ห้องน้ำ ไม่อ้วกมันจะอ้วกอะ ไม่กินกาแฟ ของพี่เอิญคืออะไร
มันเป็นกาแฟนัวๆ
กาแฟมันเป็นเย็น
แต่ว่าพี่เติ้ลคิดว่าของพี่เติ้ลเด็กๆน่าจะกินได้ เพราะมันคือช็อกโกแลตไข่ ช็อกโกแลตไข่ ลองดู ถึงร้าน pizza แล้วไม่รู้ว่าคิวที่เราจองไว้จะหลุดหรือยัง เราจองไว้เที่ยงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง18เดี๋ยวเราลองคุยกันดูว่ายังไง No outside food or drink please เข้ามาแล้วกับร้าน 4 Piece Pizza เคยกินแล้วครั้งหนึ่งสปาเกตตี้ปูอร่อยมาก วันนี้ก็เลยจะกลับมาตำซ้ำ ก็คือร้านน่ารักเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศร้านไปให้ดู ขอไปสั่งอาหารก่อนเพราะว่าหิวไม่ไหว pizza มาแล้วค่ะ เป็นแฮมเห็ดนะคะ มันฝรั่งเบคอนที่เอาไว้ dip กับชีส น้องกำลังจะปุดๆ แล้วก็สปาเกตตี้ริซอตโต้ pizza แฮมเห็ดและไฮไลท์ของเรา น้องสปาเกตตี้มันปู คราวที่แล้วที่กินเนาะจะมีแบบกระดองปูครอบ แต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่มี แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าน้องอร่อย Enjoy my meals ค่ะ แล้วก็กิน pizza แบบที่พี่ฟานสอน หมดเลยอ่ะ และแล้ว พ่อหนุ่มคนนี้เขาก็เจอ มะม่วงหนึบที่เขาตามหา ก็ มันเป็นกลิ่นที่เต้นไม่ชอบอ่ะ
อร่อยอร่อยจริง
ของฝากเวียดนาม แต่ว่าซื้อกินเอง ปิดปิด
ๆนะ
อร่อยไหม อร่อยปะ ไหนขอลองหน่อย อร่อยไหม
ให้เปรี้ยวดี
จริงเหรอ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากดูรถไฟที่มันวิ่งผ่านอ่ะ เขาให้นั่งรถแบบนั้น
เล่นเบียร์กินกัน
รถ ปั่นจักรยานแบบนั้นอ่ะ เพื่อไปดูรถไฟคนละ200,000 ดอง ซึ่งมันก็จะตกอยู่คนละประมาณ200กว่าบาทเกือบ300เลย ทางเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า เท่าที่เห็นเนี่ย ข้างในมันเหมือนเป็นแบบ เป็นคาเฟ่อะทุกคน เป็นคาเฟ่เลย คาเฟ่น่ารักน่ารักเลย แต่ว่าเขาไม่ให้เข้า แต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ให้เข้าไปข้างใน เอาไงต่อ
เดินมาดิ
เอาไงต่อดี เราอาจจะลองเดินไปดูก่อนละกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ โห ตอนนี้ก็คือทุกคนงงว่า แล้วเข้าได้ไหม เราดูจำนวนคนมหาศาล ที่ยืนแบบ ยังไงนะซีกับตรงนี้อยู่ เอาไงดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอยากกินบะหมี่เป็ดแล้วก็คือเดินกันเป็นโล
ร้านนี้ไงร้านเก่าที่มีไอติมอ่ะ
เดี๋ยวเราลองร้านใหม่ดีกว่า
เพื่อมาตามหา บะหมี่เป็ด แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด ที่เวียดนาม <laughs> ไม่กลับไปกินที่ไทย ว่าอยากกินที่นี่ ก็จะกินที่นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหม
อยากกินแบบซี
แต่ว่าหน้าตาน่ารักนะ หน้าตาข้าวเขาน่ารัก อยากกินแบบเสีย
สี่
เนาะ มันเหนื่อยเนาะ อยากกินน้ำอัดลมที่มีสีดำ มาแล้ว เป็นเป็ดที่เวอร์มาก นี่คือบะหมี่เป็ด และข้าวหน้าเป็ด และข้าวหน้าเป็ด และบะหมี่เป็ดอีกรอบ ก็คือน่ากินมากๆ เป็ดชิ้นใหญ่แบบ ดู เป็ด อร่อยเลย อร่อยจริงๆนะคะ และเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว นี่ก็คือวันสุดท้าย ไม่สิ คืนสุดท้ายที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในเวียดนาม พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเก็บของกินข้าวแล้วเราก็จะกลับประเทศไทยเลย และแน่นอนภารกิจสุดท้ายที่เราจะทำกันในเวียดนาม ไม่ใช่การหาซื้อของฝากแต่อย่างใด แต่ว่าเป็น ชานมไข่มุก อีกแล้ว ก็คือกินจนวันสุดท้าย กลับไทยก็ยังกิน กินอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะถูกใจไหม หรือว่าสุดท้ายจะกลับไปตายรังที่ร้านเดิม ร้านอะไรนะพี่ออม
โคโค
โทโคโทโค หนึ่งเดียวในดวงใจ
ต้องเข้าแล้วนะสปอนนะ
สปอนเซอร์ต้องมาจ้าง ต้องจ้างไปยังประเทศไทยว่าแบบรบกวนน้องผู้ชายคนนั้นที่ซื้อทุกวัน กลับมาแล้วเดี๋ยวจะให้กินฟรีอะไรอย่างงี้ ปะ แต่ว่าที่นี่โทโคโทโคเยอะมาก ไม่ต้องเป็นห่วง เดินชึบพับชึบพับเดี๋ยวก็เจอ นี่ได้ไอติมด้วย ได้ไอติมมากินมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนไอติมตัดก้อนๆ แล้วก็เขามีให้เลือกว่าแบบ จะเอาเวเฟอร์มาแปะ หรือว่าจะเป็นขนมปังแบบขนมปัง แต่ว่านี้เราเลือกเป็นเวเฟอร์ แล้วก็รสสตรอเบอรี่ 25,000 ดอง เป็นเงินเท่าไหร่
30กว่าบาท
30 กว่าบาท แต่ว่ามันจะกัดใหญ่มากนะ ขอแอบชิมหน่อย เย็นฟัน เฮ้ย เหมือน นมสตรอเบอรี่ ถ้ามีโอกาสนิด อร่อยสดชื่น happy ใช่ไหม
รางรถไฟที่ตัดผ่านคาเฟ่และร้านอาหารมากมายยังใช้งานอยู่จริงค่ะ และร้านอาหารภายในก็สามารถเข้าไปนั่งทานได้จริงๆ เข้าไปถ่ายรูปได้ แต่ช่วงเวลาที่เติ้ลไปเนี่ย เขาแจ้งว่าไม่ให้เข้า นอกจากว่าเราจะจ่ายเงินแล้วให้เจ้าหน้าที่พาเข้า เติ้ลก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นด้วยความปลอดภัยมั้งคะ ดูจากภายนอกก็ได้เหมือนกันค่ะ บรรยากาศก็แปลกใหม่ดี เป็นรถไฟที่ตัดผ่านเมืองที่วุ่นวาย จริงๆแล้วเติ้ลว่าฮานอยเนี่ยมีความคล้ายๆกรุงเทพนะคะ ผู้คนจะพลุกพล่าน ทุกอย่างจะดูปิดดึกแล้วก็วุ่นวายเป็นพิเศษ ไม่เหมือนกับที่เราเคยไปที่เมืองอื่นๆของเวียดนามเลยค่ะ
ก่อนกลับฮานอย อ้าวไม่ใช่ เอาใหม่1 2 3ก่อนกลับไทยมื้อสุดท้ายในฮานอย เดินมาเจอร้านผัดข้าวแปลกๆ ก็สั่งไปสั่งมา เอา เหมือนอาหารไทยแฮะ มันเป็นข้าวผัด แล้วก็แบบเหมือนเป็นต้มผัก กวางตุ้งหรือเปล่า สักอย่าง แล้วก็นี่ น้ำปลาพริก เดี๋ยวลองชิมนะคะทุกคน แป๊บเดียวยังไม่ทันอะไร เหมือนข้าวผัดประเทศไทยมาก หายไปแบบหายจ่อยเลย แล้วก็อันนี้ feel เหมือนแบบ ขอชิมก่อนนะทุกคน
น้ำเปล่าปะ
ผัดกะเพราที่ไม่มีพริกหรือเปล่า
น้ำเปล่าปะ น้ำเปล่าไม่เคยอาหาร
อืม
นี่ทำเงี้ย
ยำ
ก็
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงจัง มันห่วยอะไรขนาดนั้นนะ อยากกินอ่ะอยากกินอีกหา
อร่อยมาก
ไอเอาเลยอะ
ทั้งๆที่พรุ่งนี้จะกลับไทยอยู่แล้วนะ แต่ว่าแบบพอได้กินวันนี้ก็คือปลื้มปิ่ม
งอนเนาะ โหม ปิดมาเลย เลยลบไปเลย
จอยไม่จอย
ไม่ บล็อก
ภายในเวลารวดเร็ว
ทำไมไม่บล็อก ยอมเลิกเรื่องเลิกคุยกับคนคุยเก่ายอมปึ้ง
นี่ค่ะ
ลบไปดิ
นี่คือ ร้านนี้เลย
แล้วขึ้นมากวนใจเรื่อยๆเนี่ย เพื่อนเขาบอก
คือผัดกันอยู่ตรงนี้
ก็เหมือนกัน
กระทะใหญ่
เลิกคุยกันเพราะเรื่องเนี้ย
เลิศ
ทำไมไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ จัดมาเพิ่มอีกหนึ่ง
ทำเลย
อร่อยมาก อีหมูอันนี้ก็อร่อยมาก แต่ว่าเราสั่งหมูอีกอันหนึ่งไป รอบนี้น่าจะเป็นหมูแบบ
ฮะเขาแต่งไง
หมูอะไรนะ หมูชิ้นแบบหมูต้มๆนึ่งๆ
เขาแต่งยังไง
ย่างๆ อะไรสักอย่าง
เขาแต่งอย่างนี้เออ ไม่หยุดเลย
นี่หมูอันนี้
ตัดปิดไป บล็อก ขอร้อง หกมากีเลย
ก็คือถ้าพี่เติ้ลถ่าย vlog เสร็จปุ๊บหันมาอีกทีหมด ชาวเน็ตข้าวกับ2จานอ่ะ ก็เรื่องนึง แต่สั่งอีกจานอ่ะ ก็เรื่องนึงชาวเน็ต ไม่ไหว อร่อยไม่ไหว เรากินแต่ข้าวงงมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน นี่ เคล็ดลับความอร่อย น้ำปลาพริก คิดถึงสุดๆ ใครอยู่ฮานอยแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยก็คือแนะนำเลย อาจจะไม่ได้มีแบบต้มยำต้มยำอะไร แต่ว่าข้าวผัดเนี่ยอร่อย เลิศ เห็นสภาพก็รู้เลยว่ากำลังจะกลับไทย ตื่นมาแล้วก็มาสนามบิน แล้วก็มาหาข้าวกินในสนามบินก่อนจะกลับประเทศไทย ก็คือมันจะอยู่ชั้น2ของสนามบิน
สี่
อ๋อ ชั้น4 <laughs> ง่วง ง่วงไม่ไหว เดี๋ยวดูกันว่าเช้านี้เรามีอะไรกิน ได้ข้าวผัดซี่โครงกับก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่คล้ายเฝอไก่ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ไป ลุย แล้วเราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ต้นมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 วันหรือเปล่า
5 วัน 4 คืน
2 กับ 7 ใช่ ก็คือสนุก แต่ว่ารอบนี้เราไปซาปากับ แล้วก็กลับมา hanoi ใช่ไหม ส่วนตัวเต้นรู้สึกว่าเต้นชอบซาปามากกว่า มันเหมือนเราหลุดไปอีกที่หนึ่งอ่ะ มันสนุก มันตลก แล้วมันก็อาหารอร่อย อาจจะเป็นเพราะเราชอบอาหารทางซาปามากกว่าด้วยมั้ง ส่วน hanoi ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบ มัน feel คล้ายๆกรุงเทพอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย วุ่นวายวุ่นวายหน่อย รู้สึกว่าเวียดนามเป็นประเทศที่แบบก็ควรมา ถ้าว่างๆมีเวลามันจริงๆไม่ต้องมาเยอะเท่าเราก็ได้ แบบไม่กี่วันก็มาได้เนาะ ค่าครองชีพถูกสนุก จริงๆมันมีอีกหลายโซนแหละที่เรายังไม่ได้ไป ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเวียดนามอีก เป็นประเทศที่อยู่ใน list สมมติว่ามีโอกาสก็อาจจะกลับมาซ้ำหรือเปล่า เพราะว่าฟานซิปันที่เราไปเห็นมาก็สวยซะเหลือเกิน <laughs> สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไม่ได้รวมค่ากินค่าอะไร เรามากัน5คนคนละประมาณ 13,000 ไม่เกิน แต่แบบอย่างที่เห็นว่าเรามีโรงแรมอยู่ทุกวันกินอาหารแบบจัดเต็มที่นอนก็คือไม่ได้แย่ มีโรงแรมที่ดีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราโชคดีที่แบบเจอโรงแรมน่ารัก เจอคนขับรถน่ารักอะไรเงี้ย
เจอฟอนต์น่ารักช่วยเหลือตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่ ช่วยเหลือเราตลอด อุ๊ย ดูแบบเป็นบล็อกเกอร์เปล่า ถ้าพูดว่าแบบใครสนใจจะไปเที่ยวแบบอยากถามอะไรที่เราพอจะตอบได้บ้าง ก็ยินดีนะคะ ทักมาได้เราจะตอบทุกคนเลย เพราะว่าน่าจะมีใครทักมา แล้วก็นี่คือคลิปแรกที่เราแบบไปเที่ยว แล้วก็ทำเหมือนเก็บภาพต่างๆ เหมือนแบบส่วนหนึ่งก็เก็บเป็นไดอารี่ แต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนชอบดูก็เข้ามาดูมาสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ เผื่อว่าเราจะมีตังค์ไปเที่ยวที่อื่น เราก็มาถ่ายให้อีก เพิ่งรู้เหมือนกันว่าการเป็นแบบเป็นบล็อกเกอร์หรือเป็นอะไรเงี้ยเขาเหนื่อยนะทุกคน เพราะแบบเที่ยวก็อยากเที่ยว คอนเทนต์ก็ต้องทำนะ
น้ำก็ไม่อาบหนาวก็หนาว
ไม่จริงอาบน้ำทุกวัน วันนี้รู้เลยว่าเติ้ลจะกลับแล้ว เพราะว่าไม่ไหวแล้วง่วงมาก แล้วก็หน้าก็คือไม่ไหวแล้ว ไม่แต่งแล้ว ตอนแรกคือคิดในใจโอ๊ยไม่ถ่ายแล้วเลิกไม่เอาไม่แต่ว่าก็โอเคปิดอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็เจอกันที่ประเทศไทยของเรา แล้วก็จะไปกินที่ไหนอีก จริงๆมันไม่เหมือนคลิปเที่ยวนะ มันเหมือนคลิปกินนะ เพราะเติ้ลกินอย่างเดียวเลยทุกคนกินทุกที่ ตอนอยู่ไทยก็กิน เราอาจจะมาดีในด้านนี้ เราจะไปกินกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บอกว่าปิดคลิปก็คือล้อเล่น หิวอีกแล้ว บ๊ายบาย